สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรม หรืออากาศที่หายใจ หรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัย ถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้น เจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่
การดูแลพระสงฆ์อาพาธตามหลักพระธรรมวินัยอย่างนี้ครับ เรื่องของเรื่องก็คือพระท่านเป็นนักบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรมเพื่อ พระนิพพานนะครับทีนี้เราเป็นชาวบ้านเป็นชาวพุทธ ก็สมควรที่จะรู้เกี่ยวกับวัดปฏิบัติของท่านรู้เกี่ยวกับพระวินัยของท่านเพื่อเอื้อเฟื้อให้ท่าน ได้ไปสู่จุดหมายเหล่านั้นให้ได้ นะครับ สมควรอย่างยิ่งที่ชาวพุทธควรเรียนรู้ที่จะ เอื้อเฟื้อท่านให้ได้บรรลุพระนิพพานหรือโมกขธรรมการปวารณามันเป็นการที่ยอมให้ท่านได้ว่ากล่าวตักเตือนเป็นการเหมือนการตั้งสัจจะประมาณนี้นะครับคือ ถ้าเราอยู่ในหน้าที่เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ย เราไม่รู้วินัยท่าน ท่าน ก็ไม่ทราบว่าโยมรู้วินัยท่านหรือเปล่า พอเราเข้าไปหาท่านไปคุยกับท่านท่านก็จะมีปัญหาว่า โยมมีความรู้ความเข้าใจขนาดไหน ถ้าโยม ใช้คำว่าปวารณาคือไปบอกไปน้อมรับท่านว่าท่านสามารถขออะไรได้ท่านสามารถว่ากล่าวตักเตือนได้ท่านสามารถแนะนำเราได้การทำงานก็จะสามารถไปรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี คำภาวนาใกล้ๆกันตั้งสัจจะว่าเราจะไม่ละเมิดจะไม่ล่วงเกินกันโดยประมาณนี้ ตั้งแต่เช้าที่ โอ พี ดี เราจะมีการภาวนาตนกัน เพื่อเพื่อ เพื่อยอมรับรับใช้ท่านนะครับมันมีภาวนาอยู่ สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ขอให้ท่านได้ว่ากล่าวตักเตือนเราได้สามารถแนะนำเราได้ สามารถขอสิ่งของได้นะครับอย่างที่สองก็ เพื่อให้เราเตือนสติตัวเองว่าจะคิดจะพูดจะทำก็ควรทำแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อจะได้ไม่มีโทษต่อกันนะครับเพื่อท่านได้สบายใจด้วยในขณะที่มาพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เจ้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลสงฆ์ รู้จักคำภาวนานะครับเราได้พูดกันตั้งแต่ที่เป็นคนไข้นอกที่เป็น โอ พี ดี คนไข้ในพยาบาลในตึกน้องๆพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ภาวนาตนทุกวัน นะครับทุกเวรทุกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ครับตัวอย่างคำภาวนาของโรงพยาบาลสงฆ์ตอนเช้าที่ โอ พี ดี นะครับเช่นบอกว่า ข้าพเจ้าขอปวารณาว่าจะดูแลรับใช้พระภิกษุสามเณรอาพาธที่มารับบริการณโรงพยาบาลสงฆ์ ด้วยความตั้งใจเต็มใจจะไม่ขัดข้องขุ่นเคืองรำคาญด้วยเหตุใดๆก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้น ด้วยอานิสงส์แห่งการปฏิบัตินี้ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตใจผ่องใสอ่อนโยน มีความสุขกับการทำงานทุกวันเถิดคำภาวนาที่ใช้ทั่วๆไปนะครับก็ประมาณว่ากับผมขอภาวนาตัวต่อพระคุณเจ้าเพื่อให้ท่านได้ขอสิ่งของ อันใดก็ตามในขณะพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสงฆ์ก็ประมาณนี้ครับเรื่องของการภาวนาทั่วๆไปหรือจะเป็น ลงรายละเอียดว่าเราจะระบุไปว่าภาวนาในขณะรักษาตัวอยู่นานเท่าไหร่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็ได้นะครับหรือภาวนาเป็นของอะไรก็ได้เป็นจีวรเป็นพระไตร เป็นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอย่างนี้ก็ก็ได้ครับการภาวนาสำคัญ มากๆก็คือ เราเป็นการเตือนตัวเองให้เรามีสติในการทำงานนะครับเป็นระดับต้นก็คือเตือนตัวเอง ให้มีสติ จะคิดจะพูดจะทำแต่เรื่องดีๆ อย่างที่สองก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้พระคุณเจ้าที่มารับบริการท่าน ได้ ว่ากล่าวตักเตือนได้ขอสิ่งของตามที่เรามีเจตนาภาวนา จะถวายอะไรท่านจะถวายการปฏิบัติรับใช้ทั้งเรื่องการแพทย์การพยาบาลหรือ การรับใช้ด้านอื่นๆเช่น อนุญาตให้ท่านขอสิ่งของที่จำเป็นสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟัน ผ้าไตรจีวรในการ ใช้ในขณะพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลครับการภาวนาตัวโดยส่วนบุคคลก็อาจจะใช้ได้ประมาณว่า กับผมขอภาวนาตัวต่อพระคุณเจ้า ในการที่จะถวายพระไตรจีวรให้กับพระคุณเจ้าในขณะพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลขอได้โปรด ขอสิ่งของเหล่านี้ ที่กล่าวมาแล้วข้างต้น การขอขมาเป็นเป็นการขอโทษซึ่งกันและกัน ในโอกาสที่เราได้ล่วงเกินท่านด้วยกายวาจาใจ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้และที่สำคัญคือเป็นการเตือนตัวเอง ว่าต่อไป จะได้ไม่ล่วงเกินท่านอีกนะครับแล้วก็มีตัวอย่างคำขอมาอย่างเช่นข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอ น้อมน้อมกราบขอขมาโทษ ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินท่านไปขอให้ท่านจงงดโทษให้ด้วย ก็ประมาณอย่างนี้ครับที่ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน ที่ใช้ประจำก็คือเมื่อ เราทำงานเสร็จประจำวันนะครับหรือเมื่อพระคุณเจ้ารักษาอาการทุเลาเบาบางลง คุณหมอแพทย์อนุญาตให้ท่านกลับวัด เราก็ขอขมาลาโทษกับท่าน หรือบางรูปบางท่านถึงแก่มรณภาพ เราก็มีการขอขมาต่อสรีระสังขารท่าน เป็นประจำอยู่แล้วครับทุกวัน ในโรงพยาบาลสงฆ์เองในจุดคัดกรองนะครับก็จะมีเจ้าที่ทำงานรวมๆกันอยู่ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่เราจะเน้น พนักงานที่เป็นผู้ชายนะครับกล่าวนมัสการท่านถามไถ่ว่า ท่าน มาตามแพทย์นัดหรือเปล่าหรือท่านเป็นคนไข้ใหม่คนไข้เก่านะครับแล้วก็แยก ท่านไปถ้าเป็นคนไข้ใหม่ก็ไปนิมนต์ไปทำบัตรใหม่ ถ้าเป็นคนไข้เก่ามาทำนัดมีใบนัดอยู่แล้วก็ นิมนต์ไปไปตรวจณจุด คัดกรองเหล่านั้นนะครับ ในส่วนของ การชั่งน้ำหนักการวัดส่วนสูง น้องๆเจ้าหน้าที่ก็จะกราบนมัสการท่านขออภัยท่าน นิมนต์ท่านขึ้นยืนบนตาชั่งแล้วก็จะวัดส่วนสูงก็ ขออภัยท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะใช้ ตัวระดับวัดที่มาโดนศีรษะของท่านนะครับตรงนี้ต้องขอโทษขออภัยแล้วก็ ทำให้ท่านให้เรียบร้อยที่สุดครับโดยความอ่อนน้อมที่สุดการวัดความดันก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็เข้าไปนมัสการท่านแล้วก็ขอให้ท่าน เอามือสอดเอาแขนสอดเข้าไปในเครื่องวัดความดันเดี๋ยวนี้เครื่องวัดความดันเป็นเครื่องอัตโนมัติก็ก็สะดวกขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ก็เราทำด้วยความอ่อนน้อมทำมาด้วยใจอ่อนน้อมครับ การเจาะเลือดก็เช่นเดียวกันเรามีพนักงานบุคลากรที่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายถ้า พระคุณเจ้ารูปใดท่านใดที่ท่านประสงค์จะให้ น้องๆพนักงานผู้ชายเจาะเราก็จะให้น้องผู้ชายเจาะนะครับ ก็นิมนต์ท่านเข้าไปนั่งถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ให้ใส่ถุงมือทุกครั้งแล้วขอขมาท่านแล้วก็ เรียนท่านว่าขั้นตอนจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ท่านได้วางใจ ในการที่จะ สัมผัสกับ ถุงมือที่เป็นน้องเป็นสุภาพสตรีที่เป็นผู้หญิงนะครับ ในโรงพยาบาลสงฆ์ห้องตรวจก็คล้ายๆห้องตรวจทั่วๆไป แต่เราจะมีบุคลากรที่เป็นผู้ชาย เน้นผู้ชายนะครับถึงแม้คุณหมอจะเป็นแพทย์เป็นผู้หญิงเราก็จะมีน้องผู้ชายอยู่ ถ้าบังเอิญห้องไหนที่ไม่มี น้องผู้ชาย เราก็จะเอาบุคคลที่สามเข้าไปอยู่หรือไม่ก็จะไม่ดึงผ้าม่านกั้นให้มันหมดนะครับผ้าม่านอาจจะกั้นไว้ครึ่งเดียวเพื่อให้บุคคลภายนอกได้มองเห็นแล้วก็ไม่เป็นที่ลับหูลับตา เราเน้นเรื่องพวกนี้เราเน้นอยู่ครับ บุคลากรที่เป็นผู้หญิงเราได้รับการสอนมานานแล้วนะครับเรื่องของ การที่จะต้องสวมถุงมือแล้วก็อธิบายขั้นตอนการปฏิบัติงานให้ท่านได้ ทราบแล้วก็ได้ที่สำคัญคือคือท่านจะต้อง สบายใจเบาใจแล้วก็วางใจให้เราทำหน้าที่ของเรา ท่านก็จะได้ไม่ติดข้องอยู่กับ ความไม่รู้หรือความรู้ของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ที่โรงพยาบาลสงฆ์เน้นเรื่องของความสะอาดความสะดวกความสบาย โล่งโปร่งเพื่อให้ท่านได้นั่งรอ ในขณะที่จะพบแพทย์หรือรอรับยาเราก็ เน้นเรื่องความโปร่งโล่งสบายนะครับเป็นเป็นสัพยะเจ็ดนั่นแหละครับ โรงพยาบาลสงฆ์จัด เสนาสนะ หมายถึงเรื่อง ต่างๆนะครับเป็นเตียงนอนเป็นโต๊ะนั่งเป็นเก้าอี้นั่งเป็นตู้ข้างเตียง ที่อำนวยความสะดวกนะครับเมื่อท่านไป พักรักษาตัวอยู่ท่านสามารถเก็บจีวรไว้ตรงข้างเตียงซึ่งเรามีจัดสถานที่ไว้ให้ จีวรอยู่ไม่เกินเอื้อมมือ ก็ประมาณอย่างนี้ส่วน เรื่องของที่นั่ง เรื่องของที่สวดมนต์มีโต๊ะหมู่บูชาไว้ท่าน ได้ไปสวดมนต์ได้ไปนั่งสมาธิ ได้ไปปลงอาบัติกัน ก็เราจัดไว้ให้เรียบร้อยครับเนื่องจากว่าเราอยู่ในโลกปัจจุบัน นะครับการเอื้อต่อพระวินัยก็คือเตียงนอนที่นอนโดยเฉพาะที่นอนของท่านเราเราไม่ได้ที่นอนที่ยัดนุ่นโดยตรงซึ่งเป็นข้อห้ามตามพระวินัย แต่เราได้คำนึงถึงที่นอนที่เหมาะสมกับพระอาพาธที่สามารถใช้นอนได้โดยไม่ผิดพระวินัย ที่นอนต้องไม่หนาเกินไปนะครับ หมอนก็เป็นหมอนหมอนใบเดียวที่สามารถนอนได้ศีรษะเดียว หมอนข้างในหลักการแพทย์ในหลักการแพทย์ปัจจุบันเขาพยายามใช้หมอนข้างเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการมีแผลกดทับในในพระอาพาธ ก็พยายามจะ หาสิ่งคล้ายๆหมอนข้างเข้ามาให้ท่านได้ได้ได้ ได้ปรับเปลี่ยนอิริยาบถ ไม่นอนเหนือในท่าเดียวนะครับในโรงพยาบาลสงฆ์ก็พยายาม หา สิ่งที่คล้ายๆหมอนข้างมาเพื่อใช้เพื่อไม่ให้ท่านอาบัตินะครับ ในวอร์ดผู้ป่วยทุกวอร์ดเราจะมีโต๊ะหมู่บูชามีพระพุทธรูปมีอาสนะที่ให้ท่านได้นั่งสมาธิได้ปรงอาบัติซึ่งกันและกันสำหรับพระอาพาธเองนะครับมีทุกวอร์ดครับเนื่องจากโรงพยาบาลสงฆ์เป็นเป็นเป็นโรงพยาบาลที่มีสถานที่ค่อนข้างกว้างขวางเราก็หามุมจัดเป็นมุมที่มุมสงบนะครับในการ วางโต๊ะหมู่บูชาวางพระพุทธรูปไว้ให้ท่านได้ทำวัดปฏิบัติถ้าเมื่อท่านหายหรือทุเลาจากอาการเจ็บป่วย ท่านก็สามารถลงปฏิบัติได้นะครับโดยอยู่ในอยู่ในห้องอยู่ในวอร์ดนั่นแหละครับซึ่งซึ่งไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์การพยาบาล ก็เป็นมุมมุมสงบสมควรครับมุมสงบพอสมควร ที่นั่งมีมีอยู่แล้วทุกทุกเตียงนะครับมีที่นั่งเปลี่ยนอิริยาบถ ท่านสามารถลงไปนั่งได้ที่เก้าอี้ซึ่งเป็นเก้าอี้ไม้นะครับแล้วก็ท่านสามารถไปเดินจงกรมในมุมสงบที่เราจัดไว้ให้ด้วยได้ นะครับถ้าถ้าถ้าท่านทุเลาอย่างที่เรียนก็คือท่านสามารถออกไป ไปบัตรกิจด้วยการเดินจงกรมก็ได้นั่งสมาธิก็ได้ อยู่ในบริเวณวอร์ดนั่นนะครับแต่เป็นมุมมุมที่เราจัดไว้ค่อนข้างดี ก็เข้าไปเน้นเน้นถ้าจัดวอร์ดก็เน้นเรื่องโปร่งครับตอนนี้ โรงพยาบาลสงฆ์เองพยายามที่จะ มีเตียงน้อยมีเตียงให้น้อยมีส่วนมีช่องว่างมากขึ้นนะครับโดยท่านผู้อำนวยการ ได้มีดำริที่จะ ลดจำนวนเตียงลงให้เหลือประมาณยี่สิบสี่เตียงต่อวอร์ดซึ่งพื้นที่มันก็กว้างขวางพอสมควรมันจะเหมาะสมมากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับพระไตรจีวร บ้านเราเรียกพระไตรจีวรพระสามผืนที่พระสงฆ์ท่านใช้ ในชีวิตประจำวันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลพระไตรจีวรมีอยู่สองแบบนะครับมีอยู่สองประเภทคือ ชาวบ้านเรียกกันว่า ไตรคลอง กับไตรอาศัยไตรคลองก็ได้ตั้งแต่เราไปขอ บรรพชาอุปสมบทนะครับเราได้รับจากพระอุปัชฌาย์ก็เรียกว่าไตรคลอง อีกไตรก็เรียกว่าไตรอาศัยหรืออดิเรกไตร เป็นไตรที่พระพุทธองค์อนุญาตให้รับเพิ่มได้ เมื่อ พระสงฆ์บวชนานขึ้น เพื่อให้ท่านได้ใช้พระไตรสองชุดสลับสับเปลี่ยนกัน โรงเรียนสงฆ์โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้ได้ภาวนาตนตั้งแต่ต้นว่าว่าจะขอดูแลรับใช้ในทุกๆเรื่องพระไตรจีวรเหมือนกัน พระไตรจีวรที่เป็นไตรคลองถ้าท่านนำไตรคลองติดตัวมาเราก็ขออนุญาตขอภาวนาขอเอาไปซักเพื่อเพื่อให้ท่านได้สับเปลี่ยนพระไตรที่โรงพยาบาลสงฆ์ได้เตรียมไว้ให้ที่เป็น ถ้าจะเรียกกันก็คือเป็นอดิเรกไตร ที่ท่านสามารถนุ่งห่มอยู่ได้ในโรงพยาบาลโดยโดยตามพระธรรมวินัยเมื่อท่านจะกลับก็สามารถเอาไตรคลองถวายคืนให้ท่านแล้วก็ท่านห่มกลับวัดไปได้พระไตรจีวรมีผ้าสังฆาติที่เราเห็นพระท่านใช้พาดบ่านะครับและผ้าจีวรที่ท่านใช้ห่มแล้วก็มีผ้าสบง ที่ท่านใช้นุ่ง นะครับมีอยู่สามผืนแต่บ้านเมืองเราทันสมัยขึ้นปัจจุบันเราก็จะมี อังสะเข้ามาอีกชุดหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนเสื้อกล้ามเหมือนเสื้อชั้นในพระสงฆ์ไทย โดยเจ้าที่นะครับที่ตั้งแต่ต้นที่ปรารณาเรื่องของ การดูแลรับใช้รวมทั้งการขออนุญาตเอา ผ้าของท่านไปซักล้างให้ด้วยโดยแยกซัก กันเป็นการเฉพาะเฉพาะไป หลักการก็คือเมื่อเราขอ เอาพระไตรจีวรไปซักตอนเช้านะครับ แล้วทำการซัก ตากแห้งเรียบร้อยรีดเรียบร้อยก็นำมาถวายคืนท่านเพื่อ ให้ท่านได้ครองผ้าต่อ โดยไม่ผิดพระธรรมวินัย ไตรครองเนี่ยถ้ามาถึงโรงพยาบาลถ้าท่านจะท่านจะครองอยู่ไม่เป็นไรแต่ท่านจะบอกเราจะเอาไปซักไปซักเสร็จแล้วก็มาถวายคืนท่านท่านจะเก็บไว้ที่เตียง ในพระวินัยก็สามารถเอื้อมไปไม่เกินแขนหนึ่งต้องต้อง ต้องคว้าถึงประมาณนี้ครับ ไตรครองแล้วไตรอาศัยเราบอกเราถวายไตรอาศัยท่านได้ได้ใช้อยู่ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่เราจะขอเป็นอย่างนี้ เพื่อให้ท่านได้ได้ใช้พระไตรที่ที่มันเป็นของกลางที่เราเตรียมไว้โรงพยาบาลสงฆ์มันจะเตรียมไว้พระไตรเยอะแยะไปหมด พระสงฆ์ทุกรูปนะครับท่านจะมีไตรครองของท่านตั้งแต่วันบรรพชาอุปสมบทติดตัวมาสมมติว่าท่านมาเข้าพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ถ้าจำเป็นต้องอยู่หลายวันนานเป็นสัปดาห์เป็นเดือน ทางโรงพยาบาลสงฆ์ก็จะมีไตรอาศัย ซึ่งเป็นไตรส่วนกลางที่โรงพยาบาลสงฆ์เตรียมไว้สำหรับพระอาพาธทุกรูปนะครับ ขอให้ท่านได้สลับสับเปลี่ยนเอาไตรครองที่ติดตัวท่านมาเนี่ย เก็บในตู้ที่เราจัดเก็บไว้ให้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไตรอาศัยที่โรงพยาบาลสงฆ์ได้ได้ได้เตรียมไว้ ให้ท่านได้ใช้ในขณะพระรักษาตัวจะนานกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนก็ได้ครับ ท่านจะมาป่าตา สมมติว่าป่าตาหมออยู่สักประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันทีนี้ท่านบอกไม่เป็นไรฉันใช้พระไตรของท่านนี่แหละ ก็ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาพระไตรโรงพยาบาลสงฆ์ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าบอกอยู่สักสองอาทิตย์ สบงอะไรมันจะมันสกปรกมันเลอะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ภาวนาตั้งแต่ต้นแล้วว่า จะขอดูแลจะซักให้จะอะไรให้เนี่ยครับ ก็ให้ท่าน ไปเอาไตรส่วนกลาง ที่ที่ที่เหมือนเราทำประเดียนสงฆ์ไว้แล้วเนี่ยเราก็ไปเอามาให้ท่านเปลี่ยน แล้วก็เราก็เอาไตรครองของท่านที่ติดอยู่มาสองอาทิตย์แล้วสบงมันเลอะมันอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปซัก โดยทั่วไปโรงพยาบาลสงฆ์ซักจีวร ของพระ อยู่แล้วนะครับ แยกจาก คนทั่วไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นที่โรงพยาบาลอื่นก็ขอแนะนำเรื่องของ แยกซักจีวรจาก ชุดเสื้อผ้าของ คนไข้อื่นๆนะครับ เพื่อให้ท่านได้ได้ เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยนะครับ โดยหลักทั่วๆไป โรงพยาบาลสงฆ์ก็ถวายภัตตาหารเช้าเพลให้กับพระสงฆ์อาพาธนะครับ แล้วก็บ่ายจะเป็นน้ำปานะ จริงๆ พระพุทธองค์ออกแบบเรื่องของ การกบคันฉัน เป็นเรื่องที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับกำหนดให้ฉันมื้อเดียว หรือแค่ มื้อเช้ากับมื้อเพล แล้วก็บ่ายเป็นไปได้ก็คือเป็น น้ำปานะ เมื่อเช้าฉัน ย่อยสลายไปหมดเพลย่อยสลายหมดบ่าย กระเพาะก็ว่างพร้อมที่จะรับวิตามินหรือเกลือแร่จากผลไม้ที่สุกเองทำเป็นน้ำปานะถวายท่าน ร่างกายก็จะ มีกำลังวังชาในการเข้าไปสู่การหา โมกขธรรมในที่สุด โรงพยาบาลสงฆ์ เราตั้งมาประมาณเจ็ดสิบปีนะครับ เราดูแลพระสงฆ์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ ถามว่าเงินงบประมาณพวกนี้มาจากไหน นะครับมีอยู่สามส่วนครับส่วนแรกก็เป็นงบประมาณจากรัฐบาล ส่วนที่สองเป็นเงิน สนับสนุนจากมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์ ส่วนที่สามเป็น เงินที่ ชาวบ้านผู้ มีจิตศรัทธา ที่เราเรียกกันว่าพุทธบริษัทสี่นะครับทำนุบำรุงมาสนับสนุนให้โรงพยาบาลสงฆ์ได้มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ ในการดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธจากทั่วประเทศ พระสงฆ์โดยทั่วไปท่านเป็นนักบวชนะครับท่านท่านไม่มีรายได้เวลาเจ็บป่วยต้องเข้ารับการรักษาที่หน่วยงานโรงพยาบาลของรัฐ ทั่วๆไป ท่านก็จะ ได้สิทธิ์ หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับและก็จะบางโรงพยาบาลก็จะมีส่วนเกินซึ่งส่วนเกินแต่ละโรงพยาบาลก็จะ มีมูลนิธิสนับสนุนอยู่ เพื่อที่จะดูแลค่าใช้จ่ายส่วนเกินของท่านแต่สำหรับที่โรงพยาบาลสงฆ์กรุงเทพ เราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นจากพระคุณเจ้าที่มารับบริการนะครับเนื่องจากว่าเรามีเงินงบประมาณแผ่นดินมีเงินสนับสนุนจากมูลนิธิโรงพยาบาลสงฆ์และมีเงินจากพี่น้องสาธุชนที่มาร่วมกันทำบุญบริจาคเป็นค่ายาค่าอาหารค่าเวชภัณฑ์ค่าใช้จ่ายต่างๆเราจะมีมีเจ้าภาพมีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยครับมามาบริจาคเอาไว้เพื่อให้โรงพยาบาลสงฆ์ได้ ดำเนินการกิจการต่อๆไปในอนาคตด้วยครับ เนื่องจากพระสงฆ์เป็นศาสนทายาท ที่จะ ทำนุบำรุงดูแลพระศาสนาต่อไปให้ได้นะครับเมื่อท่านเจ็บป่วย ท่าน เสียสละบ้านเรือนออกมาเพื่อ ออกบวชเพื่อมาแสวงหาโมกขธรรมและเพื่อมาสั่งสอนพวกเรานะครับเราอยากอำนวยความสะดวกให้ท่านเข้าไปรับบริการ สถานพยาบาลตรงไหนก็ได้นะครับโดยที่เรา ชาวพุทธ สามารถดูแลท่านได้ ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนเกินที่ที่ ที่ท่านไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าพวกเราจะช่วยเหลือกันอย่างไรเท่านั้นเองในส่วนของโรงพยาบาลสงฆ์เข้าใจว่า เรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่เป็นเรื่องที่น่าหนักใจครับเรายินดีด้วยซ้ำไปขอให้ท่านได้ ได้เข้าถึงระบบบริการสุขภาพของประเทศให้ได้เพื่อเพื่อ วันหนึ่ง ท่านจะได้กลับไปสอน ญาติโยมท่านจะได้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนของมวลชนตรงนั้นนะครับ และก็ที่สำคัญคือเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของทอดก็ฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระบางรูปตอนบ่ายซื้อน้ำปานะมาฉันน้ำหวานน้ำตาลต้นเหตุเบาหวานและความดันสุขภาพของพระ